คำถามต่อมา อันนี้ไม่รู้ถามป่ะนะ แต่ลองเอามาตอบแล้วกันนะฮะ
ครับ
หุ้นไทยเน่าพอหรือยังต้องหนีไปหุ้นอเมริกาไหม <chuckles>
ถามดีมากนะครับ
อือฮึ
คือต้องบอกตรงๆว่าณตอนนี้นะครับนักลงทุนประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าหมดศรัทธากับหุ้นไทยกันเยอะ
อืม
ล่าสุดนะอาจารย์นิเวศ ก็ให้สัมภาษณ์ ว่าหุ้นในประเทศไทยนะ
อืม
<coughs> ของแกนะ ถ้ามีใครอ่ะ มาซื้อแกในราคาตลาดอ่ะแกขายเลยเดี๋ยวแกจะไปต่างประเทศหมดแล้ว
100% เลยเหรอ
อาจารย์นิเวศนะ
แต่ผมเคยฟังเขาจะแบ่ง30
โอ้โห
30 30
นี่ล่าสุดแกบอกแกจะขายเนี่ย
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเหรอ <chuckles>
อย่าง โอ้อย่างนี้เลย เนี่ยนะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหอาจารย์นิเวศนะ
ปักป้ายขาย <chuckles>
<laughs> อาจารย์นิเวศนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ
อืม
<coughs> หรือว่านักทุนรายใหญ่หลายๆท่านนะครับอย่าง <coughs> ล่าสุดเนี่ยคนที่อันนี้ได้ข่าวมานะครับ ว่าขนาดนักลงทุนรายใหญ่ของประเทศไทยที่แบบโหในอดีตเนี่ยพอร์ตเป็นหมื่นไม่ใช่เป็นอดีตปัจจุบันเลยปัจจุบันพอร์ตหมื่นล้าน พอร์ตหมื่นล้าน
อืม อืม
<coughs> ก็แล้วก็ เชื่อมั่นหุ้นไทยมาตลอดเวลาอยู่ในเมืองไทย 100% ตลอดเวลา
อืม
ทุกวันนี้ก็ไปต่างประเทศละก็เริ่มบอกแกก็พูดแล้วว่าแกต้องไปต่างประเทศละ แต่มีประโยคนึงน่าสนใจมากน่าสนใจมากเบิร์ต
อืม อืม
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็พอร์ตเป็นหมื่นล้านเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคนหมื่นล้านคิดอะไรกันนะ
อืม
อาจารย์เวทก็ไปแล้ว <laughs> เนี่ยอีก2คนเนี่ยนะฮะก็เป็นรายใหญ่ของประเทศเหมือนกันนะเป็น
<chuckles>
VI แบบ top เลยนะ ขออนุญาตไม่อ้างชื่อนะครับ แกก็ไปต่างประเทศเหมือนกันแต่แกพูดมาประโยคนึงพี่ว่าน่าสนใจมากเนี่ยเอาไว้เตือนสติคนที่จะไปหุ้นต่างประเทศ
อืม
ฟังดีๆนะนี่คือคนพอร์ตหมื่นล้านทั้งสองคนนะทั้งสองคนนะ เขาบอกว่า เขาไม่มีความสามารถมากพอที่จะเลือกหุ้นรายตัวหุ้นต่างประเทศได้
อืม
นี่พอร์ตหมื่นล้านนะเบิร์ต คือโคตร
อืม
success ในหุ้นไทยอ่ะนึกออกปะโคตร success อ่ะแต่บอกว่าไม่มีความสามารถมากพอที่จะลงทุนหุ้นรายตัวในต่างประเทศได้งั้นเขาจะเลือกที่ไปซื้อพวกแบบpassive fund นะเบิร์ต
อืม
index fund นะครับพวกนี้นะครับมากกว่าประมาณนี้ คือประเด็นนี้พี่จะชี้ให้เห็นว่า นักลงทุนหลายๆคนนะเบิร์ตพี่เคยพูดบ่อยๆมากๆว่านักลงทุนที่ไปต่างประเทศมีอยู่2กลุ่มนะครับ2กลุ่ม
อืม
กลุ่มนึงเนี่ยคือกลุ่มที่ไป smart money เข้าใจความเสี่ยงเป็นอย่างดีเขารู้ว่าเขา take risk อะไรอยู่โอเคไหมเขารู้
อืม
แต่กลุ่มที่2เนี่ยกลุ่มเป็นกลุ่มเฮโลเป็น dumb money ที่เฮโลไปตามไปอย่างเงี้ยซึ่งต้องระวังมากๆ <coughs> คือพี่ถามว่าพี่ถามคำเดียว วันนี้ เราลงทุนหุ้นไทยประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง ถามคำถามแรกนี้ก่อน พี่ถามว่าเราเป็นคนไทย เราน่ะ ควรที่จะเข้าใจตลาดหุ้นไทยมากที่สุดกว่าฝรั่งแล้วจริงไหม
อืม
ถูกต้องไหม ถ้าวันนี้ในตลาดหุ้นไทยอ่ะเรายังไม่สามารถทำแล้วลงทุนแล้ว success ได้คุณคิดว่าไปต่างหุ้นต่างประเทศจะ success จริงเหรอ
อ้าวบางคนอาจเขาอาจจะคิดอย่างงี้ไงว่าก็เหมือนตอนเศรษฐกิจยุคมันดีๆของไทยอะคือคนลงทุนมั่วๆซั่วๆก็กำไรกับเขาด้วย อันนี้ถ้ามองว่าต่างประสมมุติอเมริกามันอนาคตมันดี
ก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะ ก็อาจจะไม่จริงนะเบิร์ตพี่ถามว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะก่อนที่นักลงทุนไทยอะครับเบิร์ตก่อนที่นักลงทุนไทยเนี่ยจะหมดศรัทธาเนี่ยมันก็เพิ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองใช่ไหมครับพี่พูดถูกไหมครับ
อืม
พี่พูดถูกไหมอ่ะเบิร์ตบอกว่าลงทุนมั่วๆซั่วๆนี่พี่ว่าอาจจะไม่จริงนะที่กำไรอ่ะพี่ถามว่าตลอด40ปีที่ผ่านมาของตลาดหุ้นไทยอ่ะ50ปีขอโทษ50ปีของตลาดหุ้นไทยอ่ะพี่ถามเบิร์ตว่ามันมีคนกำไรกี่เปอร์เซ็นต์
เออ อ้อ น้อย
เบิร์ตคนกำไรมันไม่ถึง 20% นะเบิร์ต
อืม
ที่พอกำไรด้วยนะแต่ละคนที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆอ่ะมันมีแบบไม่ถึง 1% นะเบิร์ต
อืม
นั้นพี่ว่าคิดว่าอันนี้อาจจะไม่จริงนะว่าลงทุนมั่วๆซั่วๆก็กำไรได้ในสถานการณ์ที่ตลาดมันโตพี่ว่าอาจจะไม่จริงนะพี่ว่าอาจจะไม่จริงนะ
อืม
พี่ว่าอาจจะไม่จริงนะเพราะระหว่างทางเบิร์ตมันมีคนเจ๊งระเนะระนาวมาเต็มตลอดทางอะเบิร์ต
อืม
ตลอดทางอะพี่ถามว่าตอนนี้
อืม
<coughs> อ่ะพี่เอาสถานการณ์ปัจจุบันก็ได้ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย พี่ถามว่าตลาดหุ้นอะแย่มากเลยก็แย่จริงๆ ก็แย่จริงๆแต่ปีนี้พี่บวกเกือบ
อืม
20% ละ
อืม
มัน
ต้นปีแล้ว
ตั้งแต่ต้นปีละใช่ถูกต้อง ซึ่
เออ
งอย่างที่พี่บอกอะว่าพี่ว่ามัน ตลาดในภาพรวมมันไม่ดีอันนี้จริงพี่เห็นด้วย 100% นะ แต่พี่บอกว่าหลักการ
อืม
VI คือการ bottom up อะคือการเลือกหุ้นรายตัวไม่ใช่เหรอเราจะดูภาพรวมทำไมอะ ข้อที่1ยกตัวอย่างนะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนิเคอินะครับนะเขาอะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ aging society มาก่อนเรา20ปี ก่อนเรา 20ปี20ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นนิเคอินะลงอย่างเดียวเบิร์ตเบิร์ตไปดู
อืม
index ของนิเคอินะมันลงแบบลงอย่างเดียวเบิร์ต
อืม
ซึมลง20ปีรวดเลยนะ แต่มันมีหุ้นตัวหนึ่งกำไร50เด้ง
อืม
มันคือรองเท้าไอ้นั่นน่ะโอนิสุกะ
อืม
แล้วก็มีหลายตัวนะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
เออ
<coughs> ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอเสื้อผ้าอะไร
Uniqlo
Uniqlo ใช่
อา
อย่างเงี้ย ภาพปั๊บมันก็มีอะเบิร์ตคำถามคือแล้วเราไม่ได้ซื้อ index นี่เราต้องสนใจ index ขนาดนั้นเลยเหรอ เราเลือกหุ้นรายตัวสิที่มันยังสามารถเติบโตได้อยู่สิ
อืม
<coughs> นึกออกไหม
อย่างงี้พี่ว่าขนาดพอร์ตเกี่ยวไหมคือพอเป็นหมื่นล้านเนี่ยมันเหมือนพอลงรายตัวมันไม่มีที่จะลงอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยว เกี่ยว นั่นแหละถูกต้องเกี่ยวอันนี้ยอมรับว่าเกี่ยวไงเบิร์ตถึงบอกว่าคือเขาพอร์ตหมื่นล้านอ่ะพี่ว่ามันก็เข้าใจได้เบิร์ตอาจารย์นิเวศก็ดีเนี่ยหรือเซียนท่านอื่นเข้าใจได้เพราะมัน
อืม
ไม่มีหุ้นขนาดใหญ่พอให้เขาแบบไปลงทุนแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่มันเติบโตได้ดีมันเป็นไปได้อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยอันเรื่องนี้สำคัญมากพี่เล่าให้ฟังว่า
เติบโต อืม
ตอนที่พี่ลงทุนแรกๆอ่ะพอร์ตเริ่มต้นหลักแสนใช่ป่ะเริ่มต้นหลักแสนบาทนะครับก็
อืม
<clears throat> เรารู้สึก enjoy มากกับหุ้นเล็กๆหุ้นเล็กๆหุ้นเล็กๆนี่คือเป็นหุ้นจิ๋วเลยนะหุ้นแบบ market cap หลักร้อยล้านอ่ะเขาเรียกว่าหุ้นจิ๋ว
อืม
แล้วมันโตง่ายมากอะเบิร์ตจาก market cap 400 ล้านไปเป็น800 ล้านอ่ะก็เด้งหนึ่งแล้วอ่ะง่ายมากมันยังเป็นหุ้นจิ๋วอยู่เลยอ่ะนึกออกใช่ไหมอะไรเงี้ยนะ
<chuckles> อืม
<clears throat> แต่พอพอร์ตเราโตขึ้นเนี่ยไอ้หุ้นจิ๋วเนี่ยเราเริ่มลงทุนไม่ค่อยได้แล้ว เนี่ยก็เป็นเหมือนกันเนี่ยก็เป็นเหมือนกันว่าไอ้หุ้นจิ๋วๆเนี่ยมันก็พอเห็นภาพอะเบิร์ตว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าพอร์ตเราโตกว่านี้สมมติเฉยๆนะสมมติเฉยๆนะถ้าพอร์ตเราโตกว่านี้สัก10
อืม <chuckles>
เท่าอย่างเงี้ยไอ้หุ้นตัวที่เราซื้ออยู่ตอนนี้ก็อาจจะซื้อไม่ได้เราก็ได้ เนี่ยดังนั้นเข้าใจเลยเบิร์ตว่าคนที่เป็นพอร์ตแบบเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยการที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยเข้าใจได้นี่คือเหตุผลที่ตอนนี้พี่ก็เริ่มศึกษาหุ้นต่างประเทศเหมือนกัน
อืม
แต่ว่า
อืม
ส่วนตัวเนี่ยก็คิดคล้ายๆพี่ๆเหมือนกันว่า <clears throat> ว่าก็ คือตอนนี้ต้องบอกว่าพี่มีการลงทุนต่างประเทศอยู่แล้วบ้างบางส่วนแต่ว่าเป็นเรื่องของไม่ใช่หุ้นรายตัวเป็นการซื้อ index ซื้อ S&P 500เอาไว้นะครับพี่ซื้อตัว
อืม อืม
Passive Fund เอาไว้นะซึ่งก็
ครับ
<clears throat> ผลตอบแทนยอดเยี่ยมใช้คำนี้ <chuckles> ยอดเยี่ยมโดยที่ไม่ทำอะไรกับมันเลย
<chuckles> เออ
ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยซึ่งก็เห็นภาพเหมือนกันเบิร์ดว่า มันน่าสนใจทีนี้พี่คิดแบบนี้อันนี้มุมมองพี่เลยนะ พี่อาจจะคิดไว้ว่า <clears throat> หนึ่งณวันนี้พี่ยังรู้สึก comfortable กับหุ้นไทยอยู่
อืม
พี่คิดว่าคงยังไม่ถึงกับจะแบ่งแบบส่วนใหญ่ๆไปต่างประเทศนะข้อที่1นะครับ ข้อที่2เนี่ยพี่คิดว่าถ้าจะไปเนี่ยพี่จะไปเวนี้แหละเหมือนพี่แบบเนี่ยที่เขาซื้อindex fund นี้แหละ คิดว่าไปเวเดียวกันพี่คิดว่าเหมาะกับเรามากกว่า
อืม
<clears throat> ข้อต่อมาเนี่ยคือพี่คิดว่าพี่อาจจะรอจังหวะ รอ timing
อืม
ก็คืออาจจะรอให้ตลาดอเมริกา crash คือพี่เชื่อว่า มันต้อง crash <chuckles> คือ some way somehow อะนะพี่ไม่รู้เมื่อไหร่นะไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าพี่เชื่อว่ามันต้อง
อืม อืม
crash เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยพี่ลงทุนเนี่ย ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยช่วงประมาณโควิด ก็ทำให้ผลตอบแทนมันค่อนข้างดีใช่ไหมครับในอย่างที่เราเห็นกันแหละว่า
อืม
index มันก็ดีมากๆอะไรอย่างที่นู่นเนี่ย <clears throat> ก็พี่คิดว่าพี่จะลงทุนแบบนั้นอีก แต่อาจจะเป็นรอบหน้าอะไรก็อาจจะแบบอาจจะนะครับใส่เงินเยอะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้ถ้าเรารู้สึกuncomfortable
อืม
กับหุ้นไทยมากขึ้นแต่ตอนนี้พี่คิดว่าก็ทดสอบเขาเรียกว่าถามตัวเองตลอดอะเบิร์ตว่าเรายัง comfortable กับหุ้นไทยไหมครับตอนนี้พี่ยังคิดว่าก็ยัง happy กับหุ้นไทยแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่า ถ้าหุ้นรายตัวเนี่ยพี่อยู่ในหุ้นไทย 100% แล้วก็เงินเนี่ยที่แบ่งไปซื้อpassive fund เนี่ยจริงๆก็ถือว่าน้อยมากๆเบิร์ตถ้าเทียบกับ 100% ของหุ้นนะครับของพี่นะครับ <clears throat> น้อยมากๆในระดับแบบ
อืม ผ่าน
low single digit เลยครับ
ผ่านไอ้ประกัน ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
Unit Link
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
<clears throat> แต่ซื้อทุนไว้สูงไงครับ
อืมๆ
ครับ อ่ะ
ก็
นี่
อะโอเค